สักครู่นะคะ มันสำปะหลังใช่ไหมคะ มันสำปะหลัง มันญี่ปุ่น อ่า มันมันญี่ปุ่นเนี่ยสามารถอ่าจุ่มจุ่มก้านได้เลยนะคะ ในการเสียบปักนะคะอ่าทีนี้ตัวนี้ก็คือไฮไลท์เลยนะคะ สังเกตดูว่าแปลงที่เราใช้กับไม่ใช้หัวมันจะใหญ่มาก แต่ความใหญ่ของเขาไม่ทำให้เขาแก่นะคะ มันจะมีความหวานนะคะอ่ามีความหวานนะคะ แล้วก็อ่าหัวมันค่อนข้างจะใหญ่เป็นพิเศษอ่ะลองลองสังเกตว่าลองไปชั่งดูว่าหัวหนึ่งอ่ะมากกว่าหนึ่งกิโลก็มีนะคะ ตัวนี้ยิ่งน่าสนใจเลย
ใหญ่เกิน
ฉีดบ่อยไหมนะคะ ใช้ตระกูลเดียวกันกับผักล้มลุกนะคะพืชล้มลุกเจ็ดถึงสิบห้าวันค่ะฉีดได้นะคะ ตัวนี้เลยเมื่อกี้ถามว่า
เนี่ยลากตรงนี้ออกไปหน่อยเนี่ย
มะม่วงเวลาฉีดทำไมเป็นสีดำใช่ไหมคะ
เนี่ย แล้วนั่งริมริมตรงเนี้ย
ถูกไหมคำถามถูกไหมคะ ถูกไหมคะคุณพี่
เขาเขาถามนี่มานี่ถามเรื่องมะม่วง
อ่ะเมื่อกี้มะม่วงเป็นอะไรนะ
พอฉีดซุปเปอร์ไมโครมิคไปแล้วช่อมันดำ
ช่อตรงไหนครับ
ค่ะ
ช่อตรงไหนคะช่อที่จะออกดอกเหรอคะ
ช่อดอก
ช่อดอก
ช่อดอกตอนช่วงที่ออกเป็นดอกมีเกสรนะครับ ไม่ฉีดครับ
ถ้ายัง
ตอนนั้นต้องไม่ฉีด
ยังตูมฉีดได้ใช่ไหม
ถ้าตูมฉีดได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงออกจริง
ช่วงดอกบอกบาน
ๆอ่ะ จริง ๆ ถ้าช่วงออกดอกเห็นเห็นว่ามันเป็นดอกนะครับ อย่าฉีด
อืม
อย่าฉีด ต้องให้มันติดติดเป็นกระดุมเล็ก ๆ ก่อนแล้วค่อยฉีด
กลายเป็นใบ
ข้าวก็เหมือนกันนะครับ ถ้าช่วงที่มันยังสลัดเกสรไม่เสร็จห้ามฉีดนะฮะ เพราะว่าใครที่ทำธุรกิจโดรนก็จะรู้เลยถ้าไปเห็นแบบว่ามันกำลังเปิดเปิดเปื้อนๆเนี่ยเขาไม่ฉีดกันฮะตอนนั้นฉีดปุ๊บแล้วเสียอย่างเดียวฮะ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกสรที่ร่วงนะคะรวง
ใช่ครับ
เงาะล่ะคะ
กลมอะค่ะ รับรวงกลมนะคะ
เงาะล่ะคะเงาะเวลาเราเป็นดอกเนี่ยเราไม่ต้องฉีดใช่ไหมคะจะจะเหมือนกับลำไยหรือเปล่า
นั่นแหละฮะ ยกเว้นไม้ดอกอย่างเดียว ไม้ดอกบางประเภทเช่นดาวเรืองมันทนได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ประเภทไม้ผลเนี่ย นึกออกไหมครับว่าไม้ผลเนี่ย พอผลมันโตใช่ไหมฮะมันมีน้ำหนัก ซึ่งถ้าเราไปฉีดตอนนั้นมันทำให้ทำให้มันไม่ค่อยดีอะครับ ไม่ควรฉีดควรฉีดตอนที่เป็นกระดุม